คีย์บอร์ดสายแห่นะครับผม Casio PT 480 นะครับเด้อตัวนี้32คีย์นะครับตัวนี้ ใช้ทุกคีย์ครับ เสียง12ครับ นะครับเสียงออร์แกนก็จะเป็น04ไปนะครับ05คีย์บอร์ดสายแห่นะครับ เสียงดีๆนะครับตัวนี้นะครับ เสียงเดียวกันกับตระกูลของ35นะครับ พวก SA 35 SA 45นะครับ เสียงเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีช่องนะครับต่อเสียง ออกนะครับนี่ ช่องต่อ output นะครับ แล้วก็ช่องต่อไมค์นะครับ ตัวนี้มีช่องต่อไมค์พร้อมนะครับรุ่นนี้ครับ ใส่ฐานได้นะครับเด้อ1,650นะครับ 1,650 บาทนะครับ พร้อมหนังสือโน้ตตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาครับผม 081-5747015 นะครับ 081-5747015 ครับผมขอบคุณครับ